จะเอาหน้า Windows ไปโชว์ในหน้าหรือตำแหน่งที่สร้างไว้โดยการ on ในโปรแกรมนะครับ สามารถทำได้แบบนี้นะครับ ปกติแล้วเวลาเรามาสร้างตัว Windows นะครับ เป็น Pop up หรือว่าเป็น Alarm อะไรก็แล้วแต่ เราสามารถกำหนด property ตำแหน่งที่อยากจะให้มันแสดงได้นะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ตอนเราสร้าง Windows ขึ้นมา แทนที่จะเลือก display in middle เนี่ย เราเลือกเป็นคำว่า display in x กับ y แล้วระบุตำแหน่ง x กับ y ไว้ เช่นตรงนี้ผมระบุเป็น 200 กับ 200 นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ พอผมมาที่หน้าหลักนะครับ มันก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ pop up เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับ มันจะมาอยู่ที่ตำแหน่ง 200 กับ 200 นะครับ ซึ่งก็จะอ้างอิงจากตัวพิกัด coordinate ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมลองสร้าง rectangle เป็นเหมือนตัววางจำลองมาให้ดูนะครับ ว่ามันจะโผล่มาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอเรามาใช้ตัว PLC control screen jump แล้วก็เลือกว่า screen pop up เนี่ยจะถูกสั่งเปิดด้วย bit หรือ word อะไรนะครับ อย่างนี้เราใช้เป็น LB0 ติดให้ pop up เด้งขึ้นมา ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเรา on bit ปุ๊บ ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาตามตำแหน่งที่เราระบุไว้ใน property นะครับ